สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ รายงานการจราจรเช้านี้ วันที่ 15 กรกฎาคม พศ 2564 จากถนนวิภาวดีรังสิตนะคะ ช่วงนี้นะคะ วิภาวดีรังสิตขาเข้านะคะ มุ่งหน้าห้าแยกลาดพร้าวรถไม่ค่อยเยอะค่ะ เป็นช่วงโควิดครองเมืองนะคะ ประชาชนก็ได้รับผลกระทบจากการ แพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโควิด-19 นะคะ ประชาชนส่วนใหญ่ก็หยุดงานค่ะ บางคนก็ทำงานที่บ้านถนนช่วงนี้โล่งค่ะ นี่คือถนนวิภาวดีรังสิตขาออกนะคะ มุ่งหน้าสี่แยกดอนเมืองค่ะ ก็โล่งไปหมดนะคะ รถไม่ค่อยมี นี่คือสะพานต่างระดับรัชวิภานะคะ มุ่งหน้าสี่แยกประชาชื่นประชานุกูล รถไม่ค่อยมีค่ะ โล่งๆนะคะ สบายๆ ตรงสี่แยกประชาชื่นประชานุกูลรถก็ไม่ค่อยติดค่ะ มองขึ้นไปบนโทเวย์ก็ไม่ค่อยมีรถวิ่งนะคะ นี่คือถนนรัชดาภิเษกขาเข้านะคะ มุ่งหน้าสี่แยกรัชโยธินค่ะ รถไม่ติดค่ะ รถน้อยมาก ส่วนสี่แยกรัชโยธินขาออกนะคะ ฝั่งตรงกันข้ามก็รถไม่เยอะเหมือนกันนะคะ โล่งๆจนถึงสี่แยกประชาชื่นประชานุกูลค่ะ ค่ะ ถนนรัชดาภิเษกขาออกนะคะ มุ่งหน้าสี่แยกประชาชื่นประชานุกูลค่ะ รถไม่ติดเหมือนกันนะคะ อัปเดตผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 นะคะ เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ ยอดอยู่ที่ 9,317 รายนะคะ ยอดผู้ติดเชื้อสะสมมานี่นะคะ อยู่ที่ 363,029 รายนะคะ ผู้ที่รักษาตัวหายแล้วอยู่ที่ 260,584 รายค่ะ ผู้ติดเชื้อค่อนข้างเยอะนะคะ จาก LED บอร์ดนะคะ จะเห็นว่าเป็นสีเขียวทั้งหมดนะคะ ถนนวิภาวดีรังสิตนะคะ มุ่งหน้าห้าแยกลาดพร้าว และสี่แยกรัชโยธินนะคะ มุ่งหน้าแยกประชาชื่นประชานุกูลนะคะ รวมถึง สี่แยกเกษตรนะคะ มุ่งหน้าสี่แยกพงเพชรนะคะ รถไม่ติดค่ะ นี่คือถนนรัชดาขาออก ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไป กดติดตามไว้ด้วยนะคะ